สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย และอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆเลย
ค่ะ
ก่อนอื่นขออวยพรก่อนค่ะ
อืม
ขอให้คุณพบเจอแต่เหตุการณ์ดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆ นับแต่นี้และตลอดไปนะคะ
โอ้โห เราจะบอกเลย
<laughs> หวานเจี๊ยบ
เออ หวานจ้อยมากเลย
<laughs>
คือคุณกันเนี่ยนะเออ
ค่ะ
จังหวะชีวิตเขาเนี่ยต้องบอกว่าเปิดมาเดือนเกิดเขาเนี่ยเขาก็จะเจอกับสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นโอกาส
อืม ค่ะ
เออ เหมือนมีเขาเรียกว่าทางเส้นทางใหม่เข้ามา
อ่า
นู่นนี่นั่นหรือได้ข่าวได้ข่าวได้อะไรต่างๆนานามันเหมือนมีการติดต่ออ่ามีการติดต่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารหรืออะไรต่างๆที่เขารู้สึกว่าเออมันห่างมันเงียบมานานหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเปิดมาต้นเดือนเนี่ยเขาก็ได้รับแล้วเออเนี่ยคือความโชคดีเรื่องที่หนึ่งเลยเพราะอะไรนี่ดูดาวอังคาร
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนสัตว์ชะ
อ่าฮะ
แล้วมาทับตัวแล้วตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยเขาได้ตำแหน่งใหญ่เออเขาเป็นมหาจักรอย่างที่บอกว่าข่าวข่าวหรือโอกาสหรือบางคนสมัครงานก็ได้มีการเรียกได้นู่นนี่นั่นหรือบางคนได้เลื่อนได้ย้ายได้ตำแหน่งได้อะไรข่าวเริ่มมาแล้วแล้วพออีกสักเดือนสองเดือนเราก็เก็บเสื้อผ้าไปแล้วอะไรอารมณ์ประมาณนี้เลยแต่มันดีขึ้นไงทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเดินไปข้างหน้าเออ
อืม อือฮึ อ่า มันเป็นช่วง solar return ให้คุณลองสังเกตดูช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่าอยากจะลงมือทำอะไรมากขึ้น
โอ้
ขยันมากขึ้น action มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกคุณว่าอะไรที่คุณทำก็แล้วแต่ในช่วงนี้มันจะเห็นผลแน่นอน
อืม แน่นอนคือบอกเลยเปิดมาจะเจอข่าวปุ๊บเราก็มาดูเลยเริ่มจากวันที่เก้ากันยาเลยค่ะดาวเกตค่ะคุณ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เดินก็มาอยู่ในเรือนการงานนี่เลยค่ะสัปดาห์แรกปุ๊บได้ข่าวปุ๊บงานยุ่งทันทีเลยดูสิเห็นไหมแล้วดาวการงานอยู่ไหนล่ะอยู่วินาศแต่นี่ได้ตำแหน่งราชาโชค
อือฮึ อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
คือเรียกได้ว่าการงานยังคงไปได้ดีอยู่อ่ะไปได้สวยแล้วเริ่มเริ่มเร็วขึ้นจังหวะแบบเขาเรียกว่าเริ่มใส่เกียร์สี่แล้วเออจากที่ผ่านมาคือเกียร์หนึ่งมาตลอดเลยตอนนี้ไปอย่างเต่าเลยเดือนที่แล้วก็รู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารติดขัดนู่นนี่นั่นพอมาเดือนนี้เริ่มเร็วขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องเร็วตามเออเราก็ต้องแบบเหมือนตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วเราที่สำคัญนะคุณก็จะต้องมีในเรื่องอะไรเรื่องของการคิดพิจารณาให้รอบคอบนิดนึงเพราะอะไรพระรหัสที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะทำให้คุณต้องคิดหน่อยวิเคราะห์หน่อยต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนหน่อยเอออย่าพยายามแบบว่าคิดผ่านๆหรือไม่ไต่ตองไม่อะไรการตัดสินใจไปแล้วพระรหัสอยู่มรณะแบบนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในราชาโชคนะได้ตำแหน่งดี
อือฮึ ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่มาอยู่กับดาวราหูเนี่ยยังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยจะทำให้คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นคิดก่อนเออตรวจทานให้เรียบร้อยโดยเฉพาะเรื่องอะไรลูกน้องบริวารตอนนี้ลูกน้องไปอยู่ในเรือนอริบางคนมีลูกน้องมีใครที่ต้องดูแลรับผิดชอบเรื่องหน้าที่การงงการงานอะไรต่างตรวจด้วยอ่าไม่งั้นอาจจะผิดพลาดมาให้คุณต้องแก้ไขอีกเพราะว่าดาวแก้ไขวินาศยังเป็นเกษตรอยู่ในช่วงนี้เนาะมาต่อกันในวันที่สิบแปดกันยาเลยค่ะแม่พูดถึงเป็นเกษตรปุ๊บดาววินาศเป็นเกษตรสิบแปดกันยาวินาศย้ายแล้วดาวอาทิตย์เดินมาทับตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าอาทิตย์มาทับเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเขานำความวินาศมาบ้านคุณอาทิตย์มาอยู่รวมกับอังคารคู่นี้แล้วก็หืมไฟลนเลยแหละโอ้จังหวะนี้เขา
ขยันเป็นพิเศษ
ใช่ตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหทำงานนี่มือนี่อยากจะมีสักสิบมือเลยทศกัณฐ์เลยตอนนี้ทำทุกอย่างแล้วหนึ่ง
ค่ะ
สามคือ lucky number โชคดีตอนนี้เนี่ยนะสิบแปดกันยาเป็นต้นไปทำให้คุณเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยฉันจะไปทิศทางไหนฉันจะทำอะไรรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอะไรยังไงคือเหมือนกับตอนนี้คุณต้องวางแผนแล้วเออแล้วคุณก็มีความวางแผนด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าแห่งความขยันแล้วอังคารมาจากเรือนมรณะคือตอนนี้เหมือนคุณมองไปปีหน้าแล้วฉันจะต้องมีการขยับขยายทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวที่สัมพันธ์กับในเรื่องของการเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นคุณเองก็รู้สึกแพลนแล้วเฮ้ยฉันหนักนะตอนนี้แต่ฉันก็อยากมีของขวัญให้ตัวเองอยากจะนู่นจะนี่บางคนอยากได้รถอยากได้อะไรที่มาอำนวยความสะดวกแล้วทำให้ตัวเรามีฐานะที่ดีขึ้นตอนนี้ฝันอยู่เขาเรียกว่าฝันเยอะเลยแต่เป็นจริงแน่นอนค่ะมาดูเลยวันที่ยี่สิบแปดกันยา
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
ดาวย้ายถึงสองดวงเลยนี่ดาวพุธเดินมาทับตัวแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยมาช่วยแล้วนะแล้วอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์
อ่า ค่ะ
เดินมาอยู่ในเรือนวินาศดาวพุธที่มาทับตัวเนี่ยหนึ่ง สาม สี่ระวังในเรื่องของการเจรจาอ่าคำพูดคำเจรจาใจเย็นนิดนึงต้องบอกว่าเย็นให้เยอะเลยตอนนี้ไม่ใช่แค่นิดแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อมน้ำแข็งเออน้ำแข็งต้องตั้งอยู่กับตัวเลยตอนนี้อย่าพยายามไปมีปากเสียงกับใครเพราะว่าถ้ามีปากเสียงในช่วงเวลานี้จะทำให้เรื่องการงานเรื่องการติดต่ออาจจะติดขัดได้หลังจากยี่สิบแปดกันยาไปช่วงประมาณยี่สิบวันในเดือนหน้าให้ระวังในเรื่องการติดต่อไว้แค่นั้นนะแต่เรื่องอื่นไม่ต้องระวังทีนี้มาดูในเรื่องของการเงิน
ค่ะ ค่ะ
นี่ดาวศุกร์เมื่อกี้ที่ย้ายมาสัมพันธ์กับในเรื่องของการเงินการทองมาเข้าวินาศเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเดือนการเงินโอเคโฟลเลยดีมาตลอดเลยพอยี่สิบแปดไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ยี่สิบแปดดาวการเงินมาเข้าวินาศแต่ดาววินาศมาทับตัวคุณมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับเรื่องตัวเองแล้วเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกว่าฝันไงอยากได้อะมีการจองรถจองนู่นนี่นั่นหรือมีการคุยในเรื่องเครดิตคู่สัญญาคู่อะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแล้วคุณเองอาจจะมีการซื้อการขายในเรื่องของสินทรัพย์ในช่วงเวลานี้ด้วยแต่การเงินในเดือนนี้ยังคงเดินดีอยู่นะเพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนคู่มิตรอย่างดาวอาทิตย์ไม่ได้ถือว่าเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งกังวลไปอ่ะในเรื่องความรักแล้วก็ปัตตานีไปมรณะไม่ต้องไปที่ไหนเลยปัตตานีไปมรณะ
ค่ะ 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 อ่า
ดาวเรื่องคู่คนที่มีคู่กันอยู่ตอนนี้ถือว่าเขาก็ได้ตกลงปรงใจแล้วอ่ะไม่มีปัญหาและนู่นนี่นั่นคือปัญหาเริ่มเคลียร์ได้เพราะว่าตอนนี้ดาวราหูกับดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะแยกจากกันแล้วทำให้คุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องคู่แล้วสำหรับคนโสดตอนนี้ยังไม่อยากมีอ่ะรู้สึกมันวนๆเหลือเกินคนเก่าคนแก่คนอะไรก็นะอยู่กับที่ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องความรักในชั่วโมงนี้ขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันไป
ค่ะ อ่าฮะ อ่าแล้วอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูต่อไปว่าช่วงอนาคตของช่วงนี้เดือนนี้เป็นอย่างนี้
อืม อืม อ่า
อ่ะแล้วปีหน้าจะเป็นยังไง
อืมโอ้โหวันนี้เนี่ยมาเต็มยศเลยนะเอาอะไรมาด้วยอีกเนี่ย
อ่า มงลงไงคะ
โอ้โห
มาถึงตรงนี้แล้วคือเราต้องมาให้ดูความสำเร็จของเราก็คือว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการทุกอย่างคือเราจะไปตามไทม์ไลน์
อือหือ อืม อ่ะ
ที่เราเคยคุยกันแล้วว่าจังหวะชีวิตช่วงไหนที่เราจะต้องรีบที่เราจะต้องเร่ง
อืม อ๋อ อ่ะ
หรือว่าช่วงจังหวะไหนที่เราจะต้องรอ
อ่ะ
เราก็รอ
จะได้ไม่เสียเวลาไงโอ
จะได้ไม่เสียเวลาก็คือตามคอนเซปต์ที่ริต้าพูดมาตลอดว่าทำแต่ละอย่างต้องถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการบางคนไม่รู้ว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการมันจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไง
้ อืม เออเราจะรู้ได้ยังไง
ก็เลยมาตรงที่บอกว่าเข็มทิศไงอ่าแต่ละคนควรจะมีเข็มทิศไงคะ
อืม นี่ไง นี่ค่ะ
เข็มทิศดวงชะตาเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วค่ะถ้าคุณเป็นครอบครัวสถานีโหราศาสตร์จริงๆคุณจะรู้ว่าปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วที่เราทำเข็มทิศดวงชะตาเข็มทิศดวงชะตาจะช่วยเรื่องอะไรบ้างก็คือว่าส่งวันเดือนปีเกิดของคุณมาเวลาเกิดของคุณมาจังหวัดที่เกิดของคุณมาแล้วเราจะนำมาคำนวณ
อืม อื ม ค่ะ อ่า อืม อืม อ่ะ
อ่าว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรในแต่ละปีของคุณมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแยกย่อยเป็นแต่ละเดือนด้วยอ่าว่าควรจะต้องไปทางไหนควรจะต้องทำอย่างไรเพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่าฉันจะไปทางไหนดี
ใช่ อ๋อ อ่า
อย่างน้อยมีเข็มทิศหรือว่ามี guideline มี จี พี เอส บอกเนี่ยคุณก็ยังจะสบายใจหน่อย
บางคนก็คิดว่าถึงเวลาหรือยังเดือนนี้ฉันต้องทำอะไรฉันจะทำไอ้นี่ได้ไหมจะลงทุนได้ไหมจะทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม
อ่า ใช่
ดวงดีหรือยังเหอะ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยของคุณค่ะที่เราสองคนก็ดูกันมาตลอดอย่างของริต้าคือตอนนี้ชีวิตของริต้ามันจะต้องไปในทางไหนจะต้องไปในเรื่องอะไรเราก็รู้ไม่ต้องมาเสียเวลาไง
อืม อืม ใช่
อ่าก็คือนอกจากจะได้เข็มทิศดวงชะตาที่เราพูดถึงนี้แล้วนะคะที่จะส่งไปให้คุณทางไปรษณีย์ถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้ Moonwalk เหมือนเดิม Moonwalk คืออะไรก็คือในแต่ละเดือนที่เราบอกไปว่าถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ
อ๋อ
พูดอีกรอบนึงคือว่า Moonwalk คือแปลว่าในช่วงระยะเวลาที่ว่ามีการโคจรของดวงจันทร์เนี่ยค่ะ
อ่า
จะมีผลต่อความมั่นคงทางด้านจิตใจเราด้วย
วันที่ดี
อ่าเวลาที่ดี
อืม
วันที่ดีหรือว่าเวลาไหนที่เราไม่ควรตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ
อ๋อ
เรื่องมงคลหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการลงทุนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการตัดสินใจเนี่ยให้ผ่านข้ามช่วงเวลานี้ไปก่อน
โอ้
ข้ามช่วงเวลานี้ไปปุ๊บเนี่ยอันนี้คือการเดินทางของดวงจันทร์แล้วช่วงระยะเวลาไหน ของแต่ละเดือนล่ะของคนในแต่ละลัคนาราศี
อืม เป็นยังไง
จะเป็นอย่างไรช่วงไหนที่เราซื้อหวยได้ช่วงไหนที่เกี่ยวกับความรักช่วงไหนที่เกี่ยวกับการงาน
เออ อ่ะ อืม
ช่วงไหนที่เกี่ยวกับความสุขการเริ่มต้นคือแต่ละคนเนี่ยจะมีเวลาต่างกันในแต่ละลัคนาแต่ละราศีจะมีการแตกต่างกันแต่ละคนเนี่ยถึงแม้จะเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกัน
อืม ลัคนาเดียวกันอ่ะ
ลัคนาเดียวกันแต่เวลาเกิดมันต่างกันมันก็เลย
เออดวงดาวไม่เหมือนกัน
ราศีเหมือนกันลัคนาต่างกันดาวจันทร์ต่างกันอะไรแบบนี้ค่ะคือพูดง่ายๆเราจะเอาทั้งความรู้เกี่ยวกับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยของริต้ากับเข็มทิศดวงชะตาในแบบโหราศาสตร์ไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนของริต้าจะเป็นในแบบร่วมสมัยเราจะเอามาผนึกรวมกันเพื่อให้คุณวางแผนช่วงเวลาของปีหน้า
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มันโฟลว์
โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยนะคุณลิตาอะ
ค่ะ
เราสังเกตไหมว่าทำไมเราพูดช่วงเนี้ยทำไมไม่ได้พอผ่านไปอีกสักวันสองวันเอ้ยก็เรื่องเดียวกันกับคนเดียวกันทำไมได้
อ่า อ่า อ่า
เนี่ย
ช่วงที่เวลาเราจะดีลกับลูกค้า
อืม
เวลาที่เราจะคุยในเวลาที่เราจะต่อรองณช่วงเวลานี้อ่ะข้ามไปก่อน
อ๋อ อืม
ช่วงเวลานี้ลุยเลยตอนนี้เลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ถ้าเรารู้นะเราจะได้เขาเรียกว่าอย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาถ้ามันไม่ถูกที่ไม่ถูกแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วไม่ต้องวนมาพูดเรื่องซ้ำๆด้วยอืม
มันจะช่วยได้ ใช่ค่ะ อ่า ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยราคาก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
เท่าเดิมเป๊ะค่ะอืม
ค่ะก็คือแอดตามที่ขึ้นนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับครอบครัวสถานีโหราศาสตร์ทุกคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะกดไว้เลยค่ะเพราะว่าสิ่งดีๆแบบนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้เราจะต้องเตรียมตัวแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคือเรามีบอกคุณทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ